เพราะหลายคนพอโด่งดังมีคนติดตามเยอะ
ค่ะ
ใช้พื้นที่ในโซเชียลฮะในการสร้างอาชีพ
อืม
หลายคนเนี่ยไม่ใช่แค่คนทั่วๆไปนะศิลปินดาราหลายคนก็ทำนะล่าสุดคุณแจ็คแฟนฉัน
โอ้
นี่ไลฟ์ขายของ
ใช่คือคุณผู้ชม
ไม่รู้ขายได้บ้างไหม
ขายเสื้อผ้าอุ๊ยก่อนหน้านี้เขาขายเสื้อผ้าคือไลฟ์ขายดีมากแต่ก็เป็นแบบสไตล์ฮาๆของเขาเนี่ยคุณผู้ชมกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้แจ็คแฟนฉันคือโละออกมาขายโละจนตัวเองพูดว่าแล้วผมจะใส่อะไรเนี่ย
นี่ อุ้ย
ขายมันไปหน่อย
เพลินแล้วมันขาดทุนด้วยเขาบอก
ใช่เอาให้คุณชุดนี้
นี่แจ็คใส่อย่างนี้อยู่บ้านเหรอแจ็ค
<laughs> น่าจะเป็นชุดของคนที่บ้านหรือเปล่าคุณขาคือแจ็คเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าความจนมันน่ากลัว
อ๋อ ครับ
ก็คือแบบมีการไลฟ์เผื่อแฟนคลับเนี่ยจะมาช่วยกันซื้อของที่ตัวเองขายไปก็ฮาไปแบบนี้แล้วก็เผยภาพเด็ดนี่แหละคุณผู้ชมว่าแบบขายจนหมดตูดแล้วครับหมดตูดในที่นี้ก็คือไม่มีอะไรจะให้ขายแล้ว
ครับ <laughs> ก็เท่าที่ดูคือนี่ไม่ใช่เสื้อผ้าแจ็คแล้วอะไปเอาของคนอื่นมาขายแล้วอะ
ไม่ใช่แล้ว ถูกดูสิของสะสมอะไรต่างๆ
เครื่องบิน นี่ ก่อนหน้านี้เอาโมเดลพี่เบิร์ดธงชัยมาขาย แล้วมีคนไปเม้นบอกอะไรรู้ไหมพี่เบิร์ดรู้เสียใจแย่เลยนะ
ค่ะ
แจ็คบอกจริงด้วยไม่ขายแล้วกัน
จริง ไม่ขายแล้วเนาะ
แต่ขายปลาเทพต่อนะเมื่อกี้
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมล่าสุด skill การขายของเขามันหยุดไม่อยู่แล้วค่ะเพราะเจ้าตัวประกาศขายบ้านแล้วค่ะ
อุ้ย อันนี้เอาฮาหรือเปล่า
คุณเขาประกาศขายบ้านจริงจังเพราะว่าโพสต์คลิปนะคะยืนอยู่หน้าบ้านคู่กับสองพี่น้องเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นคือนิกกี้ณฉัตรแล้วก็เมาส์นัชชาค่ะแล้วก็ป้ายประกาศขายจริงจังเลยคือเผยให้เห็นบรรยากาศในบ้านแบบนี้ด้วยนี่ไงเป็นการแชร์รูปเพราะการขายบ้านนะถ่ายหน้าบ้านอย่างเดียวมันไม่พอ
อ๋อเหรอ อ๋อ ครับ
เห็นไหมมันก็ต้องแบบบรรยากาศบ้านห้องนอนเป็นยังไงนู่นเป็นยังไงนี่นะคะแล้วเขาก็ลงภาพแบบนี้แล้วเขียนแคปชั่นว่าถึงเวลาแล้วแฮชแท็กเสื้อผ้าไปแล้ว
เนาะของจริงเนาะ ครับ
แฮชแท็กรองเท้าไปแล้ว
เอามีอะไรอีก
แฮชแท็กของเล่นไปแล้ว
อุ้ยไม่เหลือแล้วนะ
แฮชแท็กอีกสนใจโทรมานะครับ
เอ๊ะสนใจโทรมานะครับนี่ขายอะไรบ้านใช่ไหม
เขาบอกว่าขายจริงๆขายบ้านจริงๆไม่ได้ขายเล่นๆแล้วคราวนี้
อ๋อเหรอ เนี่ยเราก็มาออกข่าวให้แจ็คนะเผื่อแจ็คจะมีคนโทรไปเยอะขึ้นนะแจ็ค
ใช่เผื่อขายบ้าน
แต่ เอาจริงนะแจ็คแค่นี้ไม่พอหรอกรีวิวไม่พออยากเห็นแจ็คอะทำรีวิวอยู่ในบ้านหลังนี้ให้หน่อย
ค่าในหน้าไหม
มุมต่างๆอย่างเงี้ยแจ็ค
ใช่
เอาให้เห็นเลยว่ามันตรงไหนทำอะไรได้สนุกยังไงกุญแจนี้ขโมยไปปั๊มได้ไหม
ค่ะ
มาเปิด unlock ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนจะปีนเข้าไปขโมยของง่ายหรือยากอะไรอย่างเงี้ยแจ็คเอาให้เต็มที่
อุ้ย ค่ะ
เผื่อจะขายได้นะแต่เป็นเรื่องจริงคุณผู้ชมช่วงนี้ผมจะบอกทริคอย่างหนึ่งบางคนมองว่าฉันไม่ใช่เป็นแบบมีร้านค้าฉันไม่เคยขายของมาก่อนจะไปขายได้อย่างไรคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้โซเชียลต่างๆนะมันมีแพลตฟอร์มให้เราแบบเอาของตัวเองมาลงขายอย่างสองอย่างก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
รองเท้าไม่ใช้แล้วแต่ยังใช้งานได้อยู่คุณประกาศขายเพื่อนๆเห็นนะ
ใช่
มันง่ายแล้วลองใช้วิกฤตตรงนี้พลิกเป็นโอกาสในการสร้างรายได้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับ
ใช่ค่ะ